ครับขอบพระคุณบริษัทเทวกรรมโอสถจำกัดผู้ผลิตน้ำมันมวยสำหรับนักกีฬาทานวดก่อนเล่นกีฬาชมมวยมันๆคืนนี้นะครับอย่าลืมศึกแสงมรกตการกุศลที่ราชบุรีครับ พบ กับ มวยคู่นี้ในยกสุดท้ายครับ
ครับยกสุดท้าย เปเรสออกมาเดินเครื่องครับ
ครับ
พอเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว
ถือว่าเป็นยกสุดท้ายโค้งสุดท้ายช่วงสุดท้ายไม่มีการต่อเวลาครับต้องรีบเร่งทำคะแนน
ครับ เปเรสก็บวกด้วยแสนเข้าวงในครับพยายามคุกวงในไว้ มาต่อยสั้นๆ
มีอะไรต้องใส่ให้หมดครับ มีกี่เกียร์มีกี่ก๊อกก็ต้องเร่งกันไปใส่กันไปให้เต็มที่
ครับ โอ้ฮุกซ้ายต่อยขวาลำตัวอีก แต่นั้นเปเรสพยายามเร่ง แสนก็บวกบวกด้วยหมัดขวาสวิงขวาอัปเปอร์คัตขวา เปเรสโดนอีกครับปุ้มเข้ามาโดนอัปเปอร์คัตขวา เปเรสติดวงในเข้ามา พยายามต่อยลำตัวครับเปเรส ต่อยขวาบน เบียดตลอดนะครับเปเรสโอ้โหโดนเข้าไปอีกแล้ว ก็รอคอยมาสองปีครับเปเรสนี่ ซุ่มฟิตซ้อมอยู่สี่เดือนครับ ซ้อมอยู่ที่ปานามาสี่เดือนหวังจะเอาเข็มขัดแชมเปี้ยนโลกรุ่นฟลายเวทของสมาคมมวยโลกเส้นนี้ไปให้ได้
ขึ้นมาชกด้วยความมั่นใจครับ
ฮะ
ที่จะเอาแชมเปี้ยนโลกรุ่นนี้ไปให้ได้ครับทางด้านเปเรสนี่
ครับมาแต่ว่าวันนี้มาเจอกับแสนสอเพลินจิตเข้าให้ ก็คงจะผิดหวังหรือไม่เดี๋ยวต้องอีกนิดเดียวครับจะรู้
ครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว ขวัญใจของมหาชนครับแสนสอเพลินจิตหรือผลสอง
โดนมาขวาเข้าไปอีก โอ้ยังเรี่ยวแรงดีครับเปเรสก็พยายามคุกวงในไว้ทะยานเข้ามาอีก แสนก็ติดไว้ครับ แสนจะพยายามจะต่อยวงใน ยับซ้ายเปเรสต่อยลำตัวแสนหลุดออกครับใช้ฝีมือ ต่อยขวาตรงๆ
ทางด้านแสนสอเพลินจิตนี่ถือว่าชกทุกครั้งนี่แม่เจอประเภทแม่เขี้ยวเขี้ยวทั้งสิ้นครับ
แล้วไปหินจริงๆโอ้แต่ละคนจะจะชนะได้นี่
ฮะ
ต้องสู้กันน้ำลายเหนียวครับ
เรียกว่าหืดขึ้นคอแล้วครับ
เปเรสนะปากแตกปากแตกคิ้วแตก วันนี้โดนเข้าไปหลายขนาด แต่ก็สู้สมศักดิ์ศรีครับ ไอ้งูเกงกอง ตอนนี้ผมยืดหมดแล้วนะคุณปะผม
ครับ
โดนหมัดของแสนแต่ละทีนี่สะบัด สยายดีเหลือเกินผม หมดยกสุดท้ายครับ แฟนมวยรอบสนามวันนี้เฮรอบสนาม กรรมการลูดี้แบตเทิล รวมคะแนนอยู่ครับ